สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้กลับมาเจอกันอีกแล้วในห้องเรียนภาษาไทย โดย Krukae แล้วก็ครูเบนนะคะ อ่าสำหรับวันนี้นั้นเราจะมาเรียนกันในเรื่อง การเขียนแสดงความคิดเห็นนั่นเองค่ะ อ่านักเรียนพอจะทราบไหมคะว่าการเขียนแสดงความคิดเห็นเนี่ยคืออะไร อ่าถ้าหากใครที่ยังสงสัยแล้วก็ยังไม่รู้เนี่ยเดี๋ยวเราไปเรียนกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะเราจะมาดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนค่ะ ว่านักเรียนเรียนไปแล้วเนี่ยนักเรียนจะสามารถ ได้อะไรจากการเรียนในวันนี้บ้างนะคะหนึ่งเลยนักเรียนจะสามารถบอกหลักการเขียนแสดงความคิดเห็นจากเรื่องที่อ่านได้ สอง นักเรียนจะสามารถเขียนแสดงความคิดเห็นจากเรื่องที่อ่านได้ค่ะ และสามนักเรียนจะมีความมุ่งมั่นในการทำงานค่ะ อ่ะการเขียนแสดงความคิดเห็นนะคะ ก็เป็นการเขียนแสดงความรู้สึกและเขียนแสดงความคิดเห็นความเห็นของเรานั่นเอง ต่อเรื่องใดเรื่องหนึ่ง เราเนี่ยควรที่จะพิจารณาอย่างรอบคอบถี่ถ้วนเสียก่อนนะคะ ผู้เขียนเนี่ยจะต้องตรวจสอบข้อเท็จจริงว่าถูกต้องหรือไม่ แล้วเขียนให้กระจ่างชัดเจนโดยใช้เหตุผลประกอบ หรือว่าอาจจะมีหลักฐานอ้างอิงก็ได้ค่ะ เรามาดูหลักการเขียน แสดงความคิดเห็นกันก่อนนะคะ อันนี้เป็นข้อที่นักเรียนเนี่ยควรที่จะจำเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ ก็คือ หนึ่ง ศึกษาเรื่องที่เราเนี่ยจะวิเคราะห์ให้เข้าใจอย่างถ่องแท้ ก็คือเราเนี่ยจะวิเคราะห์หรือว่าเราอ่านเรื่องใดที่เราจะเขียนแสดงความคิดเห็นเนี่ย เราจะต้องอ่านให้เข้าใจเนื้อเรื่องนั้นเสียก่อนนะคะ สอง กล่าวถึงข้อมูล กล่าวถึงข้อเท็จจริง และเราเนี่ยเอามาพิจารณาว่าเรื่องนี้เนี่ยมีจุดเด่นจุดด้อยอะไร แล้วก็พร้อมยกเหตุผลหรือว่ายกความคิดเห็นของเราประกอบไปด้วยนั่นเองค่ะ สาม แสดงความคิดเห็นด้วยความเป็นกลาง สร้างสรรค์ และที่สำคัญเนี่ยใช้ภาษาที่สุภาพไม่ใช้ถ้อยคำที่รุนแรงนะคะ อ่ะเรามาดูตัวอย่างกัน อ่ะตัวอย่างอันนี้เดี๋ยวครูจะอ่านให้ฟังแล้วเราจะวิเคราะห์ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ก็คือความแห้งแล้งเกิดขึ้นจากการที่มนุษย์ตัดต้นไม้ทำลายป่า จึงเป็นสาเหตุทำให้เกิดภาวะโลกร้อน อ่าเห็นไหมคะ อันนี้จะบ่งบอกถึงสาเหตุ สาเหตุที่ทำให้ภาวะโลกร้อนเป็นเพราะอะไร อ่า เพราะฝีมือมนุษย์ที่ตัดไม้ทำลายป่านั่นเอง อ่า ทรัพยากรธรรมชาติก็สูญหายไป แต่เดิมโลกของเรามีทรัพยากรธรรมชาติที่สมบูรณ์ แต่ตอนนี้ อ่า เห็นไหม นักเรียนเราจะสังเกตได้ว่าอันนี้เนี่ย เขาผู้เขียนเนี่ยจะเริ่มแสดงเขียนแสดงความคิดเห็นลงไปแล้วนะคะ แต่ตอนนี้โลกของเราเปลี่ยนไปมาก ทรัพยากรที่เราเห็นกันอยู่นั้น ค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆ ถ้ามนุษย์ทุกคนหมั่นอนุรักษ์น้ำ อนุรักษ์ป่าไม้ และอนุรักษ์ทรัพยากร ภัยแล้งก็ยากจะมาเยือน มนุษย์ทุกคนสามารถเปลี่ยนแปลงโลก โดยแยกขยะรีไซเคิล ปลูกต้นไม้ ไม่ทิ้งขยะลงในลำธาร ไม่ฆ่าสัตว์ สิ่งเหล่านี้ก็พอจะช่วยโลกของเราได้ อ่า เห็นไหมคะ อันนี้เนี่ยเป็นความคิดเห็นของผู้เขียนที่แสดงความคิดเห็นหรือแสดงทัศนคติต่อเรื่องภาวะโลกร้อนนั่นเอง อ่า อันนี้จะเป็นงานของเราแล้วค่ะ นั่นก็คือทำแบบฝึกหัดหรือทำใบงานที่นักเรียนเนี่ยได้รับมอบหมายไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเขียนแสดงความคิดเห็นในเรื่องสิงโตนะคะ สิงโตนี่อ่าเห็นไหม นักเรียนเนี่ยก็อ่านอ่านเหมือนเมื่อสักครู่ที่เราเนี่ยได้อ่านและวิเคราะห์ไปพร้อมๆกันนะคะ อ่านและให้นักเรียนเนี่ยเขียนแสดงความคิดเห็นในบรรทัดข้างล่างที่ครูได้เว้นไว้ให้นะคะ สำหรับวันนี้ครูเบนกับ KruKae ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ